โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ รายการ MC ที วี อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ ก็มาอยู่กับ mc-redzero นะ บางคนอาจจะไม่รู้จักกัน สักเท่าไหร่นะ ก็ วันนี้เราก็จะมาเนี่ยแนะนำส่วนต่างๆของเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ก็เป็น เป็นอะไรวะ เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนานานะครับ นะ เป็นโปรโมชั่น วี ไอ พี เอ่อ อะไรประมาณนี้นะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ คนก็อาจจะไม่รู้จักกันเท่าไหร่มั้ง เออ มันรู้จักเป็นยอมยอมมาส่วนมาก คนเซิร์ฟเวอร์นี้ทำไมไม่รู้ เขาไม่ค่อยบอกคนอื่นกันนะว่าคนเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ เพื่อนผม เพื่อนผมไม่คนหนึ่งด้วยนะครับ คือมันเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่มันไม่บอกเลยนะครับว่ามันเล่นอยู่ นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น โซนแจกของนะครับ เนี่ยเป็นทั้งขยะนะ ไม่รู้จะทิ้งอะไร ทางซ้ายออกมาจาก spawn นะครับ ทางนี้ ส่วนนี้เป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับ ยังไม่เปิดสักอีเวนต์เลยครับ มันเป็นช่วงกิจกรรมนานๆครั้งครับ ปรับ เอ เห็นไหมฮะ มันเปิด มันกดแล้วไม่ไปนะ ไปส่วนอื่นกันต่อ ตาดาดัน ตาดาดัน นะครับ นี่ก็ เป็น protect zone โซนขาย protect อะ แล้วก็นี่ โต๊ะประชุมมึง <laughs> โอ้โห นี่หลุมศพแน่นอน คุก เข้าไปดูหน่อยนะครับ โอ้โห คุก คุกเขาก็ใช้ได้เลยนะ อยู่ดีกินดีเหมือนกัน นะ แต่คุกเนี่ย ไม่ว่าจะเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ ผม ก็ คือ คุกทุก ทุกคุกอะ ทุกเซิร์ฟเวอร์อะ ไม่มีคนเลยนะครับ คือ เขาบอกว่าคึกคึกคึกแบะ เออจะเกรียนแล้วจะเข้าคุกอะไรก็ไม่เข้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ย แหลกจัดแหลกจัดพลักปักแหลกหนักพลักปักใจเฮ้อะ ส่วนหลังนี้ก็ ออกมาจาก spawn แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาทาง spawn นะ มันก็จะเป็น แมวดำๆเดี๋ยวค่อยบอกว่าเป็นอะไร สถานีรถไฟใต้ดินนะ ก็อยากไปเหมือนกันนะ เข้ามา ในนี้ก็ เป็นเอ่อ นี่นะครับ มันก็จะเป็นคาสิโนครับ นะกดคลิกซ้ายปั๊บ มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วถ้าตรงกันก็ได้ ของรางวัลแต่ ชาตินี้คุณไม่มีวันได้หรอกครับ เพราะ เขาปรับปรับปรุงใหม่ เล่นกัน ให้เงินไม่เหลือสักบาทก็ไม่ได้ของรางวัลนะครับ ก็ถ้าแอดมินชม คลิปของผมนะครับ ก็ อยากจะฝากบอกว่า ช่วยช่วยเปลี่ยนหน่อยก็ถือว่าแจกๆเด็กมันไปเถอะนะทำนองนี้นะครับ ก็นี่นะกดการเล่นอะไรก็ค่อยมาอ่านกันเอง อันนี้อะไรเนี่ย นี่เป็นอีเวนต์นะ เพราะ ผมมาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วเขาก็ไม่เปิดสักทีนะ นะครับก็ ทางนี้เป็นที่ออกที่โซนวาร์ปต่างๆนะ warp zone นะเดินตรงสุดมาจาก จากจาก spawn นะ นั่นก็จุดชมวิวนะขี้เกียจขึ้นแวบมันสูง ตรงนี้ก็น้องม่อนเฮ้อ อุ้ย ดูความสวยงามครับ โอ้โหโอ้โหแหลก แหลกเลยฮะ ชิดขอบไว้ไหมฮะ ไม่งั้นมันจะแหลกนะ เพราะเปิดโปรแกรมแฟลปไปด้วยนะ ในนี้มันเป็นอะไรวะ อ๋อ ก็เป็น shop ต่างๆนะ นะครับ shop ต่างๆ อาเบะอ๋อไม่ใช่ เฮ้ย เว็บห้าอันสี่ร้อยเองอะเอาไปใส่ด้านหลังได้เนี่ยนะ แต่ไม่รู้มันจะมีแฮทหรือเปล่านะ เฮ้ย อะไรเนี่ย กากจัง เชด โอ้โห แล้วคุณจะขายทำไมครับเนี่ย ปู่ย่าตาทวดผมยังทำเป็นเลย อันนี้มัน iron นี่ไหนนะ มันหินชัดๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแคคตัส อ่ะ ก็ช่างมันค่อยมาดูเอาเองนะ ก็ บอกแค่ตรงนี้เป็น shop แล้วกัน นะครับ เฮ้ย T P A C C E P T นะครับ ก็ คุณหลอดนิโตรเกนครับ ตัวอยู่นี่ จะมาไหมเนี่ย อ่านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ